ไปตอง โอ้โห เฮ้ย อือหือ นี่ว่า โอ้
บอกแล้วไม่เชื่อ
อะไรเนี่ยพี่ตอง ว่ายมันจะไกลได้ไงเราพุ่งแบบนี้นะ มาเดี๋ยวพ่อสอนมาขึ้นมาขึ้นมาโอ้โหอะไรนี้ พุ่งน้ำไม่เป็นเลยอ่ะ ไม่เป็นเลยนี่แบบนี้นี่ย่อเข่านิดนึงโอเคถูกย่อตามๆเอามือแตะแบบนี้ถูกแต่ขอบสระใช่ไหมเวลาเด้งก็เด้งถึงเด้งแรงๆเข้าใจไหม
ครับ
โอเคพร้อม เข้าใจไหมนี่ย่อต่ำๆเนี่ยมือแตะนี่ ขาย่อ อะไรนี้ ไม่ดีกว่าเดิมเลย
ก็ให้เด้งแรงๆไงพ่อ
ฮะ
ลูกควายมันทำยังไงอะมันทำไม่ได้อะ
ง่ายๆลบเดี๋ยวพ่อสอน ดู เนี่ยแต่บอลไปก่อนปุ๊บ ขาเนี้ยวางแบบนี้นี่วางไปข้างหน้าแบบนี้ นี่ดูดิดูเห็นไหม แล้วขาหลังแบบนี้นี่ขาก็ปึ๊บไปแบบนี้ เห็นไหมปึ๊บไปแบบนี้ เห็นไหม
อ่ะพ่อทำให้ดูหน่อยเตะให้ดูหน่อย โอ้อะไรพ่อก็นึกว่าจะเก่งคุยซะเยอะเลยโอ้ไม่เอาละ
ไปไหนเนี่ยพี่ตอง
ไปเที่ยวสิพ่อขอยืมรถไปเที่ยวหน่อยนะพ่อ
โอเคโอเค
เฮ้ย กุญแจเฮ้ยพ่อ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย มันมาจากไหนเนี่ย ขวด
ไปแล้วนะพ่อ บ๊ายบาย
ดูไว้
โอ้พ่อทำไมเจ๋งจังอ่ะสอนตองมั่งดิ
มาก็ได้มา
ย่อสปริงโอเคมาพอ ลองนะ ลองนะพร้อมจังหวะดูจังหวะให้ดีนะหนึ่งสองสาม
ฮะ
โอ้อะไรเนี่ยพี่ตอง มันยากไปพี่ตองแบบนี้เอาทำเอาง่ายๆก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวพอจับให้ก่อนแล้วตองก็เตะนะ
ครับ
โอเคไหม
ครับ เฮ้ยพ่อพ่อพ่อ พ่อตื่นพ่อ พ่อ ไปนะจ๊ะ เฮ้ยเหม็นกลิ่นคนจนอะ ดูดิรองเท้าก็ไนกี้เสื้อก็แบรนด์เนมเนี่ย ไม่เหมือนคนบางคน จอนมาชิวๆชิวๆไม่มีรถเหมือนเราหรอก เจ้า เฮ้ยเอางี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดินมาโอ้โห
ขอบคุณนะ ขาดหรือเปล่าเนี่ย โอ้เซ็ง